สวัสดีพี่น้องจ้ามื้อนี้มาเขาป่าติดบ้านเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดตีนแกะโอ้ย ห้อยถือกินแล้วนี่ เห็ดตีนแกะบ่ได้เอามีดมา อันนั้นพี่น้องอยู่ ป่าติดบ้านเลยนี่มองยางออกกำลังกาย แต่ว่ามีหนามหลายหลาย นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เอาถุงมาเด้อมื้อนี้บ่ใส่ตาเพราะว่าอยู่ติดบ้านยางมาซองเบิ่งว่ามันสิมีบ่มี มาพ้ออีหลีถ้าเบิ่งสิได้หลายปานใดมาส้มน้ำกันพี่น้อง เห็ดตีนแกะป่าติดบ้านป่าออกกำลังกายข่อย มาพอแล้วพี่น้องจ้ามาพออีกแล้ว อืมพอแล้วอุ้ยหักแล้ว หักแล้วหักแล้วนี่พี่น้อง น้ำหลายหลายปลานี่ปลาติดบ้านน้ำหลายพี่น้อง ต้องหมุนปลา แต่ว่าเห็ดเผิงหวานบ่ออกพี่น้องปลาติดบ้านออกแต่เห็ดตีนแกะ ข่อยบ่ได้เห็ดเห็ดเผิงเบี้ยจักอันพี่น้องเห็นน้ำข่อยบ่ล่ะ หนาวแล้วได้มื้อนี้ มื้อนี้ หาองศาพี่น้อง เคลียร์เคลียร์เด้อ เคลียร์เคลียร์เห็ดหนังไก่หรือว่าเห็ดตีนแกะเนาะ ผัดแซ่บ ผัดใส่อันผักชีฝรั่ง โอ้อันนี้พี่น้องข่อยนึกว่าแต่เห็ดตีนแกะบ่แม่นเด้อนี่ เห็ดเบียร์นี่เห็ดปลอม เห็นปะข่อยเอามือบายแล้ว เดี๋ยวเสร็จอันนั้นก่อน เสร็จกระดาษทิชชู่ก่อน เห็ดเบียร์ไม่รู้จัก เห็นไหมพี่น้องเดี๋ยวอุ้ยหุยอยู่ ปาด หมุนปลามาลีลีข้าวสารน้ำกัน สองขายานข้าวเปียกปื้ย พี่หานไปใส่ละพี่หานไปหาเลาะเบิ้งให้ข่อยอีก เรียกข้าวใส่จาน หานเอาคนข้างหลังไว้พี่น้องเห็นบ่ เห็นน้ำค่อยบ่ค่ะ อาจจะ อันสั้นงองงแงแงแน่ได้อพี่น้องกองเพราะว่าเป็นป้านี่มันมันมันหนามหลาย อีพ่อเวียงหามาเซ ยาบุกู นี่ มันหนามหลายต้องหมุนหนามตัว
Pour ramasser, c'est pas la peine. Hein.
เด็กว่า
Non, là, ça. <clears throat> Ils sont beaux, hein, ceux-là.
นี่ทรงมานิฟิก
Ah, c'est magnifique, magnifique.
อ๋ออยู่นี่อยู่ใต้ขอนพี่น้อง อยู่ใต้ขอน
Il y en a encore un là.
พี่ฮัน เก็บอยู่น้ำก้นข่อย
C'est bon.
ละพอ
C'est bon.
ละ
Là, là.
นี่
Ah, d'accord.
อีคา ซี
Il est écrasé, ouais. Pas mal.
ไว้คนเหยียบอ๋อมันก็กังกูเป คนเหยียบพี่น้อง
Il a coupé trop tôt.
ไว้
Pas ça comme ça.
Voilà.
อย่าลืมใหม่เจ้าของปลาเอาแชร์กันก็บ้านนี้จะเป็นหงหกนี่สิพี่น้องเห็ดเบียร์หลายหลาย มีแต่เห็ดเบียร์ แต่ยังใครมีเห็ดตีนแกะให้ ไปเก็บดิ ตาเห็ดเบียร์เด้นี่ ใช่ไหม
C'est vrai, ils sont deux.
เอาบ้อง
Là, derrière là.
พี่หานเห็นเงิน กวาง เชียวอยพะนะพี่น้อง อันนี้เห็ดหาดเลยนี่ โอ้คนมาปีนเห็ดมือไว้ต้องเป็นเห็ดแต่นั่นพี่น้องมือไว้ต้องเป็นเห็ดกิน เชียวอย สองโตพะนะ พี่น้องมึงนี่ต้นไม้หลุมกลางทางเอาลีลีข้าวสารพอเอาไป เออรอด พี่หานน่ะ เราถนัดอยู่ดอกหลอดนี่ อืมข่อยสิรอดป่ะนี่พี่น้อง พี่น้องปลาหกหกหกเออปีนี้ หกก็เก่า คนคนบ่เคยคนบ่มาเนาะ หกไปไหนก็มาได้เจ้าของก็ได้เพื่อนน่ะ เลี้ยงอุ้ยหุยอยู่พี่น้องเห็นบ่ สามดอกบักไง
Là, je vais ramasser ceux-là là-bas, je vais ramasser ceux-là. Tu veux faire des vidéos dessus?
De quoi?
T'as là et t'as là, des gros.
Oui, tu peux ramasser les autres.
Là, je peux faire vidéo.
นี่พี่น้อง ดอกบักไงไว้สิเอามาเสียพ่อ เออ ป๊าดมาใหญ่แต่งามแต่บางนี่พี่น้องตีนแกะขี้ขี้ขัง เอามือหนึ่งถือไม้ มือหนึ่งถือถุง มือหนึ่งถือกล่องเอาเข้าไป ยายกลมเอ้ยเจ้าอะแนวเจ้ามักอะ
On voit un d'ici, peut-être tu le vois
เห็ดเข้าไปแนว มักอะ
c'est bon, tu les as vus.
เออบ่เดือด ร้อนไผกัน
Il y en a un, t'as à gauche aussi, du côté caméra.
ใช่ล่ะโอ้วีวีวีบ่เดือดร้อนไผก็จัดเลย เนาะ มักป้า มักป้ามักเห็ดน่ะ มักกล้องพร้อมเจ้า เห็ดก็มักกล้อง เอ้ยดอกบักไงไปสกเยแปกซ้อนเชปอง เว้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ ป๊าด นี่พี่น้อง มาบานเพอเวอร์เกือบของสิเหรอ เออฝนกะลิ้นมานี่เอาจัดไปยายกลมเจ้าอ่ะ มื่อนี้วันที่ ยี่สิบ อาทิตย์ที่ยี่สิบเนาะพี่น้อง อาทิตย์ที่ยี่สิบ เอ่อโนวาม พฤศจิกายนหกห้า ยามมื้อเช้าเข้าป่า วันนี้ตอนบ่ายสิพาเมลานี่ไปงานวันเกิดแล้วก็ไปหับเอาฝรั่งพร้อมฝรั่งเขา หมู่เมลานี่ ให้ไปหับไปงานวันเกิด เพราะว่า พอเขาบ่มีใบขับขี่พี่น้อง ข่อยก็เลยสิไปหับเอาไปนำมื้อวานนี่ไปขับเครื่องบินเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้เบิ่งคลิปพอมีแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเด้อผิดพลาดประการใดกะ ขอพระอภัยมณีศรีสุดาเด้อพี่น้องพุ่นน่ะพี่หานชาให้พ่อ เอาเคลียร์บ่คือบ่เคลียร์ล่ะฮึ อ่ะพี่น้องถมก่อนนะ คือบ่เคลียร์ป้าดปลาแม่อ่อนซ่อน อ่อนซ่อนปลาหก เอ๊บ จะได้เมียนขยะไปน้ำเด้อบัดนี้ลูกโป่งสวรรค์มาตกในป่า พี่น้องมึงลูกโป่งสวรรค์มาตกในป่านี่ ปื๊ด
Une grosse ligne jusqu'à là-bas, jusqu'à l'arbre. Là, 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 ça va jusqu'à là-bas loin.
ไม่แล้วสิโอซี นี่พ่ออันนี้พร้อม สีเลโฟ โฟเปียมูตง
Ouais, ils sont bons quand même.
ด้วย มื่อนี้พี่น้อง เป็นแถวเห็นบ่ ขั้นกล่องเงินสั้นแน่ก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่าหยังเพราะว่ามันมันมันหนามหลายพี่น้อง นี่ปื๊ด เป็นแถวเลยนี่โอ้แม็ก ซี่แม็กซี่ขอบคุณหลายๆอือเป็นแถวเลยพี่น้อง
Ils sont beaux, hein.
ขอบคุณหลายๆป้าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นดึงตามาอีกแล้ว มึง บ้านเพอเวอร์เกือบคักแท้พี่น้องเดี๋ยวข่อยสิถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่อันนี้เฮ็ดตีนแกะ pied mouton เด้อพี่น้องเด้อ อึ๊บ นี่ เอ้ยพ่อตาตากูโตป่าน้อง
Oui, oui, le couteau, tiens.
Oui, viens couper. Chérie, chez chez un main, chérie.
D'accord, je viens couper alors. Je vais faire couper sans écraser les champignons.
อืม อืม
Attends, attends, j'y vais.
ไว้ให้พี่หันโอ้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 ตามกล้อง
Hein?
ข้านเอาเดี๋ยวเล่าก็ได้พี่หัน
Voilà. Ça c'est coupé déjà.
Oui, couper les pieds aussi, il vaut mieux jeter euh, à la forêt, chérie.
Ouais.
บอกพี่หันตัดขาอยู่ในป่าเลย นั่นนี่พี่น้อง เอ้ยคนน่ะ
Là aussi, je te coupe là.
ไว้ จองตองตองเออตอง
Attends, attends.
ลาลาพี่หัน มันน้ำไหล ไว้
Tiens, vas-y.
เราตัดให้ นี่พี่น้อง
Ah, très beau.
เฮ้ยองพังลิโฟป่ะ
Oui.
พี่น้องอันนี้คือ
Je vais aller chercher les fonds.
นี่
Tiens.
เห็ดตีนแกะ
Tu veux couteau ou tu veux pas couteau?
Vas-y, va couper aussi.
Je te laisse, j'ai le couteau rouge.
นี่พี่น้องเอออันนี้อันนี้สีส้มจังซี่ ก็กินได้ได้อพี่น้องนี่เบิ่งมันก็มีขี้ค้างๆคือกันแน่ ขี้ค้างๆคือกันเบิ่งความแตกต่างนี่เป็นจังซี่พี่น้อง แต่ว่ามันก็กินได้พันธุ์เดียวกันพี่น้องก็คือคล้ายๆหมากม่วงหมากสีดา พันธุ์อกล่องพันธุ์บักม่วงเขียวเสวยจังซี่นะแล้วก็พันธุ์ม่วงอีหยังก็ เบาไตติพันนี่ยังกินสมดีๆนะ ดอกม่วงไข่จังเสียพี่น้องมันมันแล้วแต่ มันนั่นเนาะ มันแล้วแต่ พันธุ์เนาะนี่ กินได้ ปื๊ดนะอะต้องมัว แวะพี่หานพี่น้องปื๊ดดอกบัวใหญ่ ไปหาเราซะก่อน อันนี้กองไว้นี่ละ
Ça en a plein là encore.
แวะ
Je vais voir plus haut s'il y en a.
แนวนี้ว่าเอาซ้อมป่ะ ป๊าด พี่นะพี่น้อง ปื๊ด <laughs> แล้วเป็นอย่างเลาะหาพี่หานท้ายรูปจักหวานเนาะพี่น้องเนาะ ยิ้มหวานในเห็ด เอิดพุ่นอ่ะโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อย่างมาเช้าๆนี่ฝนกะลิ้นพ่อฝน พุ่นน่ะพี่น้องนี่กะแมน เพิ่นสมบูรณ์พูนสุขเนาะเพราะว่าปลาบ่มีคนมาเหยียบพี่น้องปลาบ่มีคนมาเหยียบสิเป็นลักษณะนี้ นี่หกหกสิเหตุผลที่ว่าเห็ด ที่ว่าเห็ดบ่ออกบ่แม่นว่าบ่เกี่ยวเงินกับบ่ถมพี่น้องคนเก็บหลาย ที่ข่อยตามวิจัยมาข่อยเก็บยี่สิบสองปีแล้วเก็บเห็ดนี่ ป่าใดคนหลายเห็ดสิเศร้าออกเลย บัดนี้ป้า ที่ข่อยไปเก็บประจำเนี่ยแต่ก่อนคนบ่หลายแต่ก่อนไปเก็บ ป่า อื่นเนาะป่าฟงเต็นบ่มันนี่มาใหญ่มาบัวละหัวเนาะบัดนี้นี่ล่ะพี่น้อง ถ้าคนหลายคนเหยียบคนยำแล้วเขาตัดป่าแล้วเลย อันนี้มันออกมันงามสมบูรณ์เพราะว่าคนบ่มาเหยียบมามาย่ำ นี่ เดี๋ยว ข่อยสิมาปีละเทียปลานี่มาเก็บตาอันนี้ มาเก็บตาเห็ดตีนแกะ มากับพี่หานนี่ปีละเทีย คันสั่งกับมายางแต่ยางนำทางยางออกกำลังกายนำทางเนาะ บ่ได้ยางหมุนปลาพอมันหก มันมีหนามพร้อม พายตาบ่ได้ดอกปลานี่พี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่ามันนั่นมันหก แต่คนก็ลอดซ้ายลอดขวาเข้ามาเออพวกเกี่ยวเบิ่ง เบิ่งความงาม ของเห็ดตีนแกะ เห็ดหนังไก่ ว่าไงพี่น้อง อันนี้ดอกหนึ่งข่อยบ่ทันได้เคลียร์เลยเด้นี่ เดี๋ยวต้องเคลียร์หา เดี๋ยวเปลี่ยนมือก่อนเด้อ เปลี่ยนเอามือนี่เก็บก่อนมือซ้ายมือขวาจับกล้อง เปลี่ยนเอามือถุงมือเออจังสี่นะแม่ ให้กบ เจ้าสมา ชัวก็เห็ด <laughs> มันก็บ่ถนัดนะเนาะพี่น้อง นี่ เออเอามือบ่ใส่ถุงมือนี่จับกล้องเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เอาเอามีดวางไว้น้ำกันนี่พี่น้องมันสิบ่อัน อันนั้น แห่หนึ่ง มันสิสิบ่ลืมใหม่ก็อยู่นี่ เห็นไหม ออกเป็นหมู่บอกไง งามงาม มันนี่ เพราะว่าน้ำมันไหลเนาะพี่น้องเนาะน้ำมันไหลกันเลย อันนี้พี่น้อง ความงามของเพิ่นบื้อเพิ่น เอาใส่ถุงบ่นี่ นี่ในถุงนี่ เอา อีพ่ออีแม่ค่อยเหยียบ โอ้ย จังสั่นดัว นี่หมุนบ่ เอาเหยียบหมุนเอเล่ฮีเนี่ยเจ้าของเหยียบเอง โอ้ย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  เดี๋ยวสิเคลียร์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ Bien coupé dans les mettre dans le sac pour on marche dessus celui-là.
Oh merde.
Ouais.
Couper quoi?
Couper les pieds, mettre dans le sac.
Là, euh, tu veux couper les petits bouts là?
Oui, coupe tout fort au lieu de.
Voilà.
Ouais. พี่หานตัดขาพี่น้อง นี่
Ils sont beaux, hein.
Ouais, ils sont beaux, magnifique. โอ้ยน้ำปักดากข่อย T'es parti l'autre côté?
J'ai rien vu.
Ah bon? D'habitude, c'est la côté aussi.
T'as allé voir si tu veux, moi j'ai rien vu. Je sais pas sur mon couteau aussi, ça va pas marcher.
C'est là. Oui.
C'est encore accroché. Voilà, c'est bon pour cela.
Ouais, l'autre. นี่พี่น้อง ถุงผู้ละอันมากงามงาม บ่มีไกลๆติต้องเคลียร์หาเนาะ ไปพี่น้องหาต่อไป หาเห็ดหาเห็ดว่ามันหาต่อ นี่ มาข้าวเดียว งามงาม magnifique พอ
Tiens, je mets ça là.
อ่ะมาพออีกแล้วพี่น้อง มาพออีกแล้ว ดอกบักไงบักบานนั่งลงแห้งกับบ่ได้ นั่งลงแห้งกับบ่ได้พี่น้องน้ำพัก น้ำ ปักข้างหลัง เออวันนี้สองอัน เป็นบ่พี่น้อง นั่งบ่ได้นั่งบ่ได้ ป้าน้ำ หมุนป้าน้ำ เนี่ยนึงอ่ะ นี่พอ สีก็คือใบใหม่โลนที่เหลียงหุยหุยพี่น้องเบิ่งเจ้าว่าบ่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องจ้า เห็ดตีนแกะในป่ารก นี่พี่น้องว่าป่าแปนป่าแปนก็มีป่าหกก็มีพี่น้องแล้วแต่สถานการณ์ป่า วนป่ามาหมองพี่หานแล้วปื๊ดพี่น้อง มองนี่เห็ดตีนแกะ หรือว่าเห็ดหนังไก่เนาะ pied de mouton เอองามคัก หนึ่ง สอง สาม หักขาเปาะหล่นนี่ไงสามแล้ว สี่ พี่หานแล้วยางเหยียบมัน นี่ เราเหยียบมุนเฮ้ยไต่คาบูเยพอ สี่ ห้า
Vous pouvez tout en attendant.
แวะ
C'est bon.
ห้าพี่น้อง
Donc, c'est bon aussi.
จ้ะ
Ouais.
หกดอก เอิ้นเป็นดอกเลยเนี่ยพอมันงามค่ะงามเนี่ย หกดอก เจ็ดดอก เจ็ดดอกพี่น้อง อ่ะพ่อ ฝนลิ้นบ่นี่ นี่พี่น้องความหกของปลาเห็นนะ มนน้ำมาเลยนี่ นี่น้ำมันนี่แหละปลาคนนะ เอาฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา